ชายของพระเอกสุดที่รักนะครับนะ พบกับพระเอกเอกภพธนูเพชรนะครับนะหรือน้องบอยธนูเพชร นะครับรับบทบาทเป็นขุนพลวีรเสน เป็นพ่อไม้ไร้เมียนะครับตอนนี้เขาเป็นพ่อไม้ไร้เมีย ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับน้าชายของพระเอก เทพบุตรสุดที่รักสองคนเลยนะครับนะเอกภพธนูเพชร
ในนามแม่ทัพ วีรเสน สร้างตัวเพื่อเป็น คนดี นับปัจจุบัน ทุกวันนี้ ไม่เคยจะมีเรื่องเสีย นับตั้งแต่เมีย ของฉันมาตาย เลยเป็น พ่อไม้ ขาดเมีย ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ อ๋อดูจานดำของเอกชัยใช่ไหม ครับผมณแผ่นดินโกสัมพีราชนิเวศ ด้วยข้าพเจ้าขุนศึกวีรเสน รับใช้เบื้องยุคลบาทต่อพระองค์ท่านสิริชัย พร้อมด้วยฟ้าหญิงศรีประภัย ด้วยยามนี้ อุ่นเรือนเมียรักซึ่งเป็นเมียประธาน ได้ตายจากข้าวีรเสนไป ทิ้งลูกน้อยไว้ให้ดูต่างหน้า ซึ่งเป็นผู้ชาย หมายใจเหลือเกินว่า จะนำลูกของเราขึ้นเฝ้าเบื้องยุคลบาทต่อพระองค์ท่าน ให้พระองค์ท่านเนี่ยขนานนาม ลูกของเราเพื่อเป็นสิริมงคล ใจเราต้องมั่นคงรักซื่อตรงต่อหน้าที่ ใจเราต้องมั่นคงรัก
ชา
ซื่อตรงต่อหน้าที่
ชาชา
มุ่งทำแต่ความดีเป็นศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
ขุนพลวีรเสนขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์ สิริชัย
ไม่สูญสิ้นถิ่นกำเนิด เรานี่เกิดมาจากไหน แต่ก่อนเกิดมาเป็นกายควรชดใช้ ทดแทนคุณ พระคุณพ่อคือรักแท้ พระคุณแม่คือไออุ่นเป็นลมใบอาศัยบุญคอยคำจุนในโลกา ใจเราอยู่ที่ใจไม่รักใครเกินไปกว่า ใจเราอยู่ที่ใจไม่รักใครเกินไปกว่า
มีแดนเซอร์ด้วยนะครับแดนเซอร์ยังไม่กลับนะครับแดนเซอร์ยังมีอยู่นะครับ
คือคุณบิดรมารดา ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทย
ครับ ฉากนี้ขอพาท่านมาพบกับไอ้นะครับแต่นี่พระเอกสองสมัย นะครับลูกชายของพระเอกเกียรตินิยมนะครับลูกชายแท้ๆนะครับของพระเอกเกียรตินิยม พระเอกรุ่งโรจน์ สนมเอก พร้อมกับนางเอก นะครับเพชรน้ำผึ้งเมืองนารายณ์นะครับนะหรือน้องปั้นนะครับ พระเอกสิริชัยรับบทบาทเป็น องค์กษัตริย์สิริชัย และพร้อมกับขุนพลเอกอีกคนหนึ่ง ลูกชายบุญธรรมของพระเอกแดงสดเขาคือ น้องบอลธนูเพชรนะครับนะ อ่าน้องบอสน้องบอสธนูเพชรนะครับนี่ฝากไว้เป็นลูกชายบุญธรรมเลยนะครับนะ ฝากไว้ในอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องลำสวยร้องเพราะ น้องบอสธนูเพชร
เป็นยังไงบ้างลูก ชื่อ องค์สิริชัย ราชา พร้อม มหา ลานี
ถวายพระพรเพคะ
เสด็จประทับ รวมกับพระที เราสร้างศักดิ์ศรี เหมาะสม ทรงเป็นกษัตริย์ นักพัฒนา หมู่ปวงประชา ชื่นชม พี่ดีใจเหลือเกิน โกสัมพีราชนิเวศ มีราชบุตรปานแดงและราชธิดา มหา
ลานี สี สวัสดิ์ สมมาลยาต ยอดหญิง ไม่เคยห่างหา ยาหญิง เพราะมันเป็นสิ่ง ไม่สม มหา เรือนี้มีแต่ให้ มีน้ำพระทัย เป็นคำ สร้างความเจริญเดินตาม ไม่มีใครข้าม ผู้ผม ใครเดือดร้อนพระทรงรับไม่มัวแต่ ประทับ บันคม ลูกกำลังน่ารักเลยเพคะเจ้าพี่
ไม่ยามศึก เรา รบ ยามศึกสงบ เราซ้อม ทหารดี ต้องมีพร้อมยามศึกจะไม่ยอมให้ข่ม ดาบในขวักไม่ชักออกมาดู แล้วใครจะรู้ว่าคม ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
พ่อ
ขอบใจมากนะ
ท่านวีรเสน
ด้วยบัดนี้ข้าพเจ้าขุนศึกวีรเสน
รับรางวัลจากคุณแม่ก่อน
ขอทำความเคารพด้วยท่านทั้งสองพระองค์พระเจ้าค่ะ
ขุนศึกวีรเสน
ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่มีรางวัลน้ำใจนะครับนะฮะ ในท้องเรื่องน้ำตาพ่อดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวท่านต้องเตรียม
ขอแสดงความเสียใจกับเจ้า ที่เจ้า ต้องสูญเสียเมียรัก แต่ได้ข่าวว่าเจ้า ก็ได้ลูกผู้ชาย ทดแทนใช่ไหม
ถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าทุกขลาภเนี่ยค่ะ ลูกของเจ้า ดูแล้วจะรุ่นราวคราวเดียวกับพระโอรสของเรา อีกไม่นานก็คงโตเป็นพระสหายกันเป็นแน่
หากเป็นการเช่นนั้น ซึ่งฟ้าหญิงใฝ่ฝันอยากจะให้ลูกก้าวกระหม่อม ดูแลพระองค์ท่านพร้อมด้วยองค์ราชบุตร อยากให้พระองค์ทั้งสองช่วยขนานนามบุตรชายของเกล้ากระหม่อมวีรเสนให้เป็นสิริมงคลสักหน่อยเถิด
จะเป็นไรไปวีรเสน เจ้าเป็นคนสำคัญของโกสัมพี เป็นอัศวินคู่ศึกกับข้าสิริชัยราชา ราชบุตรปานแดงข้าก็ยังไม่ได้ขนานนามถ้าเช่นนั้นแล้วก็ ข้าจะถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ขนานนามชื่อลูก
อ้าว
ลูกเจ้า
เฮ้ ได้โปรดได้โปรดขณะนี้กองทัพตีหน้าด่านแตกแล้ว
กองทัพ
สดับโสทจนาคาตกใจ โจทกา นำทัพใหญ่ เหยียบขยี้ ดูแลลูกให้ดีนะน้อง
เพคะ
ถึงแม้นชีพพับดับเป็นเพียง
เจ้าไปกับพี่ด้วย
เพคะเจ้าพี่ ให้ห่วงก็ตำเพียง แผ่นดิน เรา
เร่งเดินทางเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
วีรเสน ขุนศึกโกศล สั่งไพร่พลเมืองหลวงในโกสัมพี ต้านศึกใหญ่ของกษัตริย์สังกทัต ข้าและมเหสี จะเสด็จเป็นจอมทัพหลวงในครั้งนี้ด้วย
รับด้วยเกล้า
ไปเถอะน้อง
ระวังพ่อละกายด้วยนะเพคะ
ศึกระหว่างโกสัมพีกับโยธกาได้เกิดขึ้นแล้วครับ นี่แหละเป็นต้นเหตุมาในท้องเรื่องน้ำตาพ่อ เหตุการณ์จะเป็นยังไง ดูกันไปเรื่อยๆยิ่งดึกยิ่งสนุก